ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากก็ได้พาผู้ประกอบการท่องเที่ยว อุ้มผางน้ำตกทีลอซู
ตอนนี้นะครับเขาเหลือเวลาในการ
แล้วก็กิจกรรมล่องแพเขื่อนภูมิพล
เจรจาธุรกิจนะครับประมาณ
มาเสนอขายเจรจาธุรกิจกับ
สิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะครับ
ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจากสปปลาวฝั่ง
ตัวไหนยังว่างนะครับเรียนเชิญนะครับ
จำปาสักเมืองปากเซแขวงจำปาสักที่ประเทศลาว
เข้าไป ทักทายสอบถามได้นะครับ
เพื่อที่จะกระตุ้นตลาดการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวชาวลาว
แลกเปลี่ยนนามบัตรกันไว้ก็ได้ครับ
ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยว
ตรงนี้นะครับจังหวัดเชียงรายนะครับยังว่างอยู่นะครับ
ทางจังหวัดตากแล้วก็เชื่อมทางภาคเหนือ ซึ่งก็ได้รับความสนใจในเรื่องของ
บูธหมายเลขโต๊ะหมายเลขสองนะครับบริษัทสิริพัฒน์เก้าเก้าจำกัดจากจังหวัดเชียงรายนะครับ
สินค้าการท่องเที่ยวจังหวัดตากที่จะ เป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวลาวนะคะที่จะมาดูไม่ว่าจะเป็นล่องแพเขื่อนภูมิพล
แล้วก็สมาคมโรงแรมจังหวัดเชียงรายนะครับก็ยังว่างอยู่นะครับ
ดูเส้นทางของ
เชียงรายดินแดนเหนือสุดของประเทศไทยนะครับ
ชายแดนไทยแม่สอดแล้วก็ขึ้นไปท่องเที่ยวน้ำตกทีลอซู
ขอมาทักทายสอบถามพูดคุยได้นะครับ
ก็เป็นการเปิดแนวทางเส้นใหม่ที่จะให้เกิดการเดินทางเชื่อมโยงระหว่างประเทศได้ค่ะ
โต๊ะใดว่างนะครับขอไป ทักทาย
ค่ะเรามีผู้ประกอบการท่องเที่ยวอุ้มผางมานำเสนอขายสวัสดีค่ะ
จังหวัดเชียงรายนะครับด้านนี้ยังว่างนะครับ
นำเสนอขายการท่องเที่ยวให้กับทางทัวร์ขอยื่นก็ได้ค่ะ นี่ก็คือจากเอ่อเป็นบริษัททัวร์ใช่ไหมคะ
จังหวัดเชียงรายนะครับเหนือสุดของประเทศไทยนะครับเรียนเชิญเลยครับ
อยู่อยู่สบายดีอยู่จังหวัดใดคะ อ๋อค่ะเป็นทัวร์เป็นทัวร์เส้นทางเชื่อมประเทศเนาะ
วันนี้ทททภาคเหนือนะครับมากันหลายจังหวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เชียงใหม่เชียงรายนะครับจังหวัดตากนะครับ จังหวัดพิจิตรแม่ฮ่องสอนนะครับอุตรดิตถ์อุทัยธานีนะครับ ผลนะครับเดี๋ยวคอย
ค่ะเรามาที่บูธของ
โอกาสสุดท้ายนะครับหน้าที่ทองนะครับ
อุ้มผางฮิลนะคะก็คือ
ในการเจรจาธุรกิจนะครับ
อุ้มผางฮิลรีสอร์ทที่อำเภออุ้มผางก็ได้พาผู้กองแดงนะคะเดินทางมาเสนอขายเส้นทางท่องเที่ยวน้ำตกทีลอซูนะคะซึ่งที่จำปาสักก็สนใจอยากจะเดินทางไปทางเหนือไปจังหวัดตากที่จะจะเชื่อมโยงกันซึ่งการเดินทางก็ไม่ได้ว่ายากอย่างที่คิดนะคะเดินทางเชื่อม
เหลือเวลาอีกบ่ถึงสิบนาทีนะครับเดี๋ยวเราจะเข้า
ในเส้นทางเหนือล่างแล้วก็ต่อไปที่จังหวัดตากได้ค่ะ
สู่ช่วงต่อไปแล้วนะครับ ได้เลยนะครับ
ค่ะเรามาถึงตรงนี้ในเส้นทางล่องแพเขื่อนภูมิพล
เรามีเวลาเจรจาธุรกิจถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
แม่ปิงแพแม่ปิงที่เขื่อนภูมิพลก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้
พี่น้องสปปลาวนะครับเขาเหลือเวลาบ่หลายแล้วนะครับในการทำความรู้จักกันนะครับ
ทาง สปปลาวทางปากเซเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดตากนะคะนี่ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวแล้วมาอีกด้านหนึ่งนะคะทาง
เวลานัดหมายในตอนบ่ายนะคะบ่ายโมงตรงค่ะเราจะไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวของสปปลาวกันนะคะณน้ำตกตาดฟานและ
แม่ฮ่องสอนนะครับอุทัยธานีนะครับ
ว่าค่ะเราก็มาเจอทางผู้ประกอบการท่องเที่ยวในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
อุทัย แม่ฮ่องสอนเขามาไก่นะครับ
ที่ทำทั้งเชื่อมลาวแล้วก็เชื่อมในประเทศนะคะ inbound outbound ก็จะเป็นของบริษัทอินโด
ขอไปทุกโต๊ะเลยนะครับเรียนเชิญครับ กลุ่มลาทั่วจากจังหวัดอุบลราชหน้านี้นะครับ
จีน เกตเวย์อินโดจีนเกตเวย์คุณโทเลนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นบริษัทใหญ่ในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานี
จะมีต่อหน้านะครับ โค้งสุดท้ายครับ
แล้วก็อยู่ในสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี
โค้งสุดท้ายนะครับสีทองเรียนเชิญนะครับ
ซึ่งคุณโทเลก็จะเป็น ส่วนหนึ่งที่จะนำนักท่องเที่ยวจากสปปลาว หรือว่าจากอุบลราชธานีเชื่อไปที่จังหวัดตากกันค่ะ
สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือนะครับ มารวมตัวกันนะครับเรียกได้ว่าเป็น
ขอบคุณครับ
งานที
สวัสดีค่ะ สวัส่ดีค่ะ
สำคัญนะครับงานที่